สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KORN ด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะลองทำไฟฉายจากกระป๋องโค้กดูนะครับท่านผู้ชมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับเป็นรางถ่านแล้วก็กระป๋องโค้กนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แบตนะครับถ่านลิเธียมนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ครับมันจะเป็นหลอด LED นะฮะจากไฟฉายเก่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีนี่ครับเป็นกาวนะครับผมเป็นกาวที่ผมไม่เคยใช้แล้วไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะผมว่าไอ้กาวที่ผมเคยใช้มันหมดไปแล้วผมจะผ่าครึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมโอเคโดยการใช้คัตเตอร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะได้มาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ผมต้องแต่งนิดหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามนะครับคลิปนี้ผมลองทำดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับด้วยความที่มันเป็นช่องที่ทำอะไรเกี่ยวกับอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็จะลองทำดูนะครับว่าผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนให้ขวดโค้กกระป๋องโค้กธรรมดาเนี่ยกลายเป็นไฟฉายได้หรือเปล่านะครับลองมาดูการแต่งแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับไปดูกันทีนี้เนี่ยผมได้แบบนี้แล้วนะผมตัดแล้วเพื่อที่จะให้เสียบเข้าในนี้ได้ง่ายๆนะครับเป็นที่ไว้ล็อกนั่นเองนะครับอันนี้ทำเล่นๆนะท่านผู้ชมผมไม่ได้ทำจริงจังเพราะว่าผมลองดูเฉยๆว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่านะครับใส่เข้าไปมันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคขั้นตอนต่อไปนะผมจะทำการเจาะแล้วก็ใส่สวิตช์ไฟนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันดับแรกเลยนะผมต้องกำหนดจุดก่อนว่าผมจะใส่สวิตช์ไฟตรงไหนนะครับทีนี้เนี่ยสวิตช์ไฟตัวนี้ผมซื้อมาจากร้าน 20 นะครับผมจะติดตรงนี้แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยแบบนี้เลยแต่ว่าจะเอาอีกแนวหนึ่งแบบนี้นะครับมันน่าจะง่ายมากกว่านะครับท่านผู้ชมโอเคผมเจาะแบบนี้แล้วนะแล้วมันต้องเคลียร์รูด้วยนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบคมมากๆเลยนะเจ้าตัวกระป๋องนะครับท่านผู้ชมผมจะเสียบสวิตช์ไฟเข้าไปแบบนี้นะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นรางถ่านนะครับมันมาจากไฟฉายตัวนั้นเหมือนกันถ้ามันเป็นไฟฉายที่ใส่ถ่านเอานะครับมันพังครับเหมือนกับว่ารถมันเหยียบตรงหัวมันนะแล้วมันก็เละแล้วทีนี้ผมก็ไปสังเกตเห็นว่ามันกองอยู่ข้างทางผมก็เลยไปเอามานะฮะท่านผู้ชมผมจะทำการติดแบบนี้นะครับแล้วก็ยึดด้วยกาวนะผมไม่แน่ใจว่ากาวแบบนี้มันเหนียวไหมนะเพราะว่าในสรรพคุณของมันบอกว่าใช้ติดกระจกใช้ติดเหล็กติดกระดาษแล้วก็ติดไม้แต่ว่ามันเหมือนกาวลาเท็กซ์เลยครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะไม่สำหรับผมนะผมว่ากาวร้อน105น่าจะตอบโจทย์สุดก็คือใส่ปั๊บแห้งปุ๊บเลยอะไรเงี้ยคือมันเร็วกว่านะฮะก็จะติดแบบนี้นะเพื่อเป็นฐานให้มันยึดติดกับเจ้าตัวกระป๋องข้างในนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เหยาะกาวลงไปนะครับ ผมจะยึดติดกับเจ้าตัวกระป๋องโค้กแล้วนะ ให้ตายเถอะ ผมไม่แน่ใจเลยนะว่ามันจะได้หรือเปล่าครับ เพราะว่ากาวมันเหมือนกาวลาเท็กซ์เลยอ่ะ มันเหมือนมันไม่เหนียวครับ มันยึดได้ไม่ค่อยดี เพราะว่ากาวร้อนผมหมด ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวนี้ก่อน ถ้าเอาไปติดกระดาษผมว่าโอเคครับ มันเหมือนกับกาวลาเท็กซ์ที่ไว้ติดว่าวได้เลยนะเนี่ย แต่เขาบอกว่ามันติดเหล็กได้ติดกระจกได้ ผมก็ไม่รู้นะ ทีนี้เนี่ยผมจะเอาเจ้าตัวนี้ครับท่านผู้ชม มาแปะ ข้างในนี้นะ เจาะรูนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่เอาไว้ใส่เจ้าตัวหลอด LED นั่นเองนะครับทำแบบลวกๆนะฮะเอาแบบว่าเพลินๆนะดูเพลินๆนะครับผมลองทำดูเฉยๆนะฮะถ้าทำจริงจังนะครับผมรอ EP ต่อไปนะครับวันนี้ทำแบบ ลวกๆก่อนนะครับท่านผู้ชมเจาะรู2รูนะครับเพราะว่า หลอด LED ที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็น LED 2ขานะครับท่านผู้ชมโอเคผมเชื่อมสายเรียบร้อยแล้วนะกับสวิตช์แล้วก็เหลือเชื่อมกับเจ้าตัวฐานนะครับท่านผู้ชม เอาล่ะครับได้ประมาณนี้แล้วนะผมต้องใช้ยางรัดแกงมาด้วยนะเนี่ยยางยืดรัดแกงนะครับมาช่วยด้วยเพราะว่าดูสภาพแล้วมันน่าจะไม่ทนนะครับผมต่อแบบลวกๆเลยนะครับผมลองดูเฉยๆนะครับจากนั้นยัดเข้าไปแบบนี้นะครับผมปิดฝา แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับด้วยความที่เจ้าตัว กระป๋องโค้กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบางนะครับมันไม่เหมือนกับพวกท่อ PVC นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำจาก ท่อ PVC หรือไม่ก็ขวดน้ำที่มันดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมลองทำดูเฉยๆนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับผมเพื่อความสะใจส่วนตัวนะครับใส่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสายพวกนี้ไว้ต่อกับหลอด LED นะโอเค พันเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับด้วยความที่มันค่อนข้างที่จะสะทุนแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็เลยต้องพันก่อนนะครับกันเหนียวนิดๆหน่อยๆให้มันดูดีแค่นั้นเลยครับท่านผู้ชม เรามาดูความสว่างมันนะครับตอนนี้ผมยังไม่เชื่อม LED นะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคนะครับเชื่อมหลอด LED แล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้เราจะลองมาเทสดูนะครับว่ามันจะสว่างหรือเปล่านะครับเชื่อมแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าผมต้องแกะเอาไปใช้ทำประดิษฐ์อย่างอื่นอีกนะครับท่านผู้ชมลองดูกันโอเคความสว่างมันก็ประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะใช้ได้อยู่ครับแก้ขัดนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูหน้าตาของมันนะครับหน้าตาของมันนะครับทำเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้รสชาติ original นั่นเองโค้กบอกเลยว่าผมชอบดื่มโค้กนะหลอด LED ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมลิ้นพันกันนิดหน่อยแต่อร่อยเหลือเกินผมจะพาเพื่อนๆไปทดสอบดูนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหนนะฮะท่านผู้ชมโอเคออกไปทดสอบ หน้าบ้านเลยนะครับผมจะลองมาส่องตรงที่มันมืดๆดูนะครับท่านผู้ชมลองเปิดดูกันฮะ โอเคครับมันก็พอใช้ส่องหาของได้นะครับยามค่ำคืนนะครับแบบฉุกเฉินได้แต่ว่าผมจะไม่ไว้ใช้แน่เพราะว่าผมจะเอาไปประดิษฐ์ให้มันคงทนกว่านี้นะครับท่านผู้ชม โอเคมันจะประมาณนี้นะครับโอเคลองมาส่องหาของในรถนะครับท่านผู้ชม ก็สว่างเอาเรื่องนะครับ พอสำหรับในการส่องหาของในรถหรือว่าภายในบ้านได้นะครับ แบบว่าฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่องของ KORN ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ